โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์เกี่ยวกับเกมเศรษฐีนะครับ เป็นอีเวนต์ ตัว นะ Happy Valentine กับพี่น้องสุดน่ารัก 1การ์ดวาเลนไทน์จิ้งจอกสามมาฮีโร่ S บวกนะครับ skill ก็ตามนี้นะขี้เกียจอ่านนะครับผม ก็โอเคนะครับ สายอิตาลี รู้สึกว่ามันแจก S บวกนะครับ เชิญเพื่อน 30 คน ขออภัยเสียงรถต่างๆนะครับ เชิญเพื่อนก็ได้นะครับผม จะลองเชิญดูครับ มันแจกวาเลนไทน์จิ้งจอกสามมาฮีโร่นะครับ 30 คน ขออภัยในความช้านะครับ โอเคครับ ไปลองเปิดกันดูครับ ได้อะไร S บวก เปิดไปแล้วครับผม ได้พี่ในกรรม โอ้โห พี่ในกรรมคิดตั้น รู้สึกว่าผมมีแล้ว มั้ง น่าจะมีแล้วนะครับ พี่ในกรรม ว่าแล้วครับ เอาอัพอะไรดีเด้อ หมวกเหรอ อัพหมวกกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยอัพนะครับ เรามาลองสุ่มกันสักครั้งนะครับ แล้วก็ไปลองเปิด ไอตัวนี้นะครับ ชื่อจะขึ้นไหม ชื่อไม่ขึ้น ครับ ลองสุ่มกันครับ 268 แพ็ค โอ้โห ได้มาแล้วครับผม ช็อกโกแลต 1 อัน โอ้โห บาทแตงโมครับ สบจนแพทหมดแล้วครับผม ไม่อยากเก็บไว้ เดี๋ยวผมว่าหายากนะ อีเวนต์นี้ โอ้โห ได้ยากมาก โอเค ไปลองเปิดกันบ้างอะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง ดูครับ บัตรแตงโม1ลูก ช็อกโกแลตหรอ ไม่มีรวม ผมก็ได้อยู่กับคุณโอ๊ตนะครับผม ได้ยากมากนะครับ ดูจากสภาพแล้ว พอละ โอเค ส่งอีกสักนิดนะ ได้ยากมากครับ ดูจากสภาพ ไม่ออกเลยครับผม สุดยอดครับ ได้ยากมาก ออกยากฮะ ส่งไปก็เท่านั้น เอากุญแจดีกว่า เนี่ยครับ เชิญเพื่อนนะครับผม มันก็จะเป็นส่ง cover ทองรับรางวัลกิจกรรมมาด้วยนะครับ เอาละ10 ดอกก็พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนดาวครับผม นี่ครับผมของคุณโอ๊ตนะครับ ยอดมากครับ ไม่ได้เล่นมานานแล้ว โอ้โห เอ็ดบอกไหม เปิดดูครับผม ป๊อป อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้อะไรเลยครับ ยอดมากครับ โหดโหด จิตใจทำด้วยอะไร ไม่มาเลยครับผม ส่งไปก็เท่านั้นครับ สำหรับผมนะ ถ้าคนดวงดีก็ 2-3 ทีได้นะ สุ่ม S S S นะครับ ได้ยาก ได้ยากครับ ไอ้นี่น่าจะได้ยากนะ ที่คาดผม สุ่มมาก็ออกยาก คงไม่มีใครทำมันมั้ง อาจจะธรรมดา เปิดบัตรแตงโมเล่นกันดีกว่าครับ ไม่อยากยัดเลย เปิดไปครับ 5,000 เพชร มาไหม โอเค แพ็กการ์ด พรีเมียม เดี๋ยวไปอัพการ์ดตัว นั้นเล่นกันดีกว่าครับผม การ์ดเต็ม โอเค ความสามารถอะไรเนอร์ เมื่อสร้างสามหลังจุดสตาร์ท 26% เพิ่มทีละ2เมื่อผ่านจุดสตาร์ทโอ้โหสายล้อมชัดๆเฮ้ย ก็โหดดีนะ พอใช้ได้อยู่ 33% โอ้โห
ที่แนะนำ
ที่แนะนำ
อืม
หมวกไกด์ไอ้นี่โอเค เฮ้ยไอดีไก่ผมน่าจะได้นะ
ก็ดูไอ้นั้นดิไอ้อะไรวะ แต่ละ
ดักก็โอเคไม่ใช่ดักวาเลนไทน์เป็นมาฮิโร่
มาฮีโร่เหรอ
เมื่อตกพื้นที่ตัวเอง มีโอกาส 100% เพิ่มความผ่านทางคูณ2 2 เท่า และโอกาส 50% ที่จะไปพื้นที่ไหนก็ได้ในแถวเดียวกัน สะสมสูงสุด 55% สามหลังออฟ เฮ้ย สกิลเสริมเมื่อทอยเบิ้ล3ครั้งไปมีโอกาส 95% ในพื้นที่เดียวกันไปไหนก็ได้
ที่แนะนำที่แนะนำ
ดูไปก็เท่านั้นครับ ที่แนะนำ ไม่ค่อยนะ
เครื่องบิน
มาอัพตัวนี้เล่นกันดีกว่าครับ ดาร์คเล็กซี่ไม่อยากยัดครับเก็บไว้เป็นการ์ดตัวในตำนานนะครับ โอ้โหตังครับผมเปะไม่น่าจะไม่มีตังนะ ได้ นี่มันแจกอยู่ครับวิธีการผมมีอยู่50นะครับรับไป100คิตตันโอเครับแล้ว แล้วก็50เพชรอัน50อันนี้ ผมจะรับเป็นกัสลี่นะครับ เอาไว้อัพดีกว่าครับผม โอเคครับ ขอคูณ2นะที่รัก เอ๊ะ พิมพ์ม่วงไปไหนแล้ว โอ้โหมาเต็มเลยครับผมจังหวะนี้นะครับ อีเวนต์นี้ผมไม่ได้หรอกครับไอวาเลนไทน์มาฮีโร่หรอกไม่มีเพชร แล้วก็ได้ยากด้วยนะครับสำหรับผมนะ เพราะไม่เห็นออกเลย อีกสักครั้ง นั่นแหละครับ โอ้โห ช็อกโกแลตได้มา2อันแล้วช็อกโกแลตออกง่ายนะฮะ
ที่เดียวกันเท่าไหร่
ผมว่าพี่เดียวน่าจะไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีตังค์ใช่ไหม ขายสิครับผมรอครับ รออะไร ขายผิดครับ ขายผิด ขายไป2ใบก็พอแล้วครับผม แล้วก็อัญมณีก็ขายไปครับ มันมีเยอะครับผม โอเค เก็บไว้อย่างละอันก็พอแล้ว คูณ2มาไหม คูณ2ครับ คูณ2โอ้โห ไม่คูณเลยครับผม อัญมณีครับ จังหวะนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับนาง ปั๊บ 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 โอเคครับผม ขายไป อัปเดตต่อครับ 2ตัวเต็มไหม ไม่เต็มอีก โอเค โอ้ย ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม 1 2 3 โอเคครับ คูณไหม ไม่คูณอีกครับผม ติดยากครับ ติดยาก คูณไหม โอ้โห มาคูณ 1.5 โอ้โห คูณ2 เอาการ์ด A อัพไป เอาการ์ด B ดีกว่าเปลือง <laughs> โอเคครับ ได้มาแล้ว จะลองใส่จี้นะครับ เป็นอะไรนะ ใส่ล้อมใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลอง ใส่เป็นหมวกนะครับ 46% หมวกไล่ล่าใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็ปั๊บไป เอาไปเถอะ บวก6แล้วครับ น่าจะออกดีกว่าเดิม ใส่ไกด์นะครับ ไกด์ มันมีคูณ4 ที่ดูดไม่มีว่ะ รู้สึกว่าตัดนางฟ้าครับ อยู่ในบินด่วน โหดร้ายมาก ที่ดูดรู้สึกว่า อยู่ไหนนะ เมื่อกี้ เอาไว้นี่ไปก่อนครับ โอ้โห ที่ดูดอยู่ในพินัยกรรมอีก เอาไงดีครับ กล่องบินไหม อ่ะ กล่องบินไป สายมั่วในตำนาน <laughs> ลอง เทสสักดูสักตานะครับ ว่า จะเป็นยังไง